พามาดูแบบหล่อเสาเข็ม ไอ สิบแปด และ ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษของเราเลยนะครับ ความยาว ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ ใช้โต๊ะนะครับมาหล่อด้วยกัน เอ่อ แปด โต๊ะครึ่งนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวแบบนะครับว่ามันมีลักษณะพิเศษยังไงนะครับ หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องความยาวอยู่แล้วนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยจากในวิดีโอเนี่ยนะครับ แบบยาวมากนะครับ เอาโต๊ะมาต่อกัน แปด โต๊ะครึ่งคือโต๊ะ ซื้อตามเหล็กรูปพรรณ หก เมตรนะครับ ก็ หก หก แปด สี่สิบแปด นะครับ บวกอีกครึ่งก็เป็น ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ ความยาว ห้าสิบเอ็ด เมตรทั้งหมด นะครับ เป็นโต๊ะโครงสร้างเหล็กรับแรงด้วยตนเองนะครับ แต่ทำงานร่วมกับตัว พื้นฐานรากนะครับ ทำ footing ไว้นะครับ มีโครงคานมาเชื่อมยึดกับตัว หัวโต๊ะไว้นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยลูกค้าสั่งรูลวดพิเศษนะครับ อย่าง ไอ สิบแปด เนี่ยนะครับ รูลวดนะครับ แปด เส้นต่อต้นนะครับ ดึงลวดที่ สี่ มิลนะครับ กำลังอัดก็อยู่ประมาณทั้งโต๊ะนะครับ สองตัวเป็นต้นคู่นะครับ กำลังอัดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตันนะครับ แล้วก็มาดูตัว ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ดึงลวด สิบสอง เส้นต่อต้นนะครับ ลวดทั้งหมดก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เส้นกำลังอัดอยู่ที่ สามสิบหก ตันนะครับ เพราะงั้น กำลังอัดอาจจะไม่สูงมาก แต่แลกด้วยความยาวนะครับ ระยะยืดของลวดค่อนข้างจะสูง ยืดประมาณสัก สามสิบกว่าเซนนะครับ เพราะงั้นงานเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการความแข็งแรงและก็ความปลอดภัยนะครับ เราทำโต๊ะมาเนี่ยก็เน้นตรงนั้นเลยนะครับ โครงสร้างหัวโต๊ะนี่นะครับ หนาเป็นพิเศษนะครับ ใช้เหล็ก ไอบีม หก นิ้วนะครับ ในการทำโครงสร้างหัวโต๊ะนะครับ หนักตันกว่าเลย นะครับ เวลาเรามาทำเนี่ยนะครับ ก็จะต่อมาแล้วที่โรงงานนะครับ แล้วก็แกะออกมาเชื่อมต่อใหม่ที่หน้าบ้านลูกค้า หน้าโรงงานลูกค้านะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์ถอดฝาข้างนะครับ ตัวนี้เป็นฝาขาข้างนะครับ ใช้ตัว เอ่อ ลิ่มนะครับ ตีเอานะครับ ทำงานร่วมกับตัวหนอนนะครับ แล้วก็มีขาค้ำนะครับ เพื่อไม่ให้ฝามันอ้านะครับ เดี๋ยวเราดูแบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะพาเดินดู นี่ครับ ยาวจริงๆครับ ยาว อันนี้ยาวสุดเท่าที่เราเคยทำมานะครับ ห้าสิบเอ็ด เมตร เคยทำไปสมัยแรกๆนะครับ สี่สิบ เมตร อันนั้นเป็นเข็ม ไอ เอ้ย เป็น เป็นเข็มเหลี่ยมตันนะครับ อันนี้เป็นเข็ม ไอ ลูกค้ามีโปรเจกต์จะสั่งยัน ไอ ยี่สิบหก นะครับ เราขอทดลองก่อน ไอ ที่ ไอ สิบแปด แล้วก็ ไอ ยี่สิบสอง นี่นะครับ เป็นไงครับ ยาวไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ จุดเชื่อมต่อ เราก็มาเชื่อมต่อกันที่ โรงงานลูกค้านะครับ จริงๆเราประกอบมาแล้วนะครับ แต่ก็แกะออกมาขนส่งนะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อกันใหม่ การความสำคัญนะครับ คือการปรับตั้งระดับน้ำนะครับ เราก็ใช้ เกลียวขันตั้งระดับนะครับ แล้วก็เชื่อมยึดติดนะครับ อย่างตัวช่วงกลางโต๊ะเนี่ยเราใช้พุกตอกธรรมดานะครับ แต่ช่วงหัวโต๊ะเนี่ยเสริมความแข็งแรง เราใช้พุกน้ำยาเคมีนะครับ ใช้น็อตที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้รองรับแรง ที่กระทำกับโต๊ะนะครับ โต๊ะจะได้ไม่ถอนขึ้นมานี่นะครับ จะต่างกันนะครับ อันนี้เป็นพุกตอก อันนี้เป็นพุกน้ำยานะครับ น็อตจะใหญ่กว่านะครับ เป็นห้าหุน อันนี้เป็นสี่หุน นะครับ ประมาณนี้ ช่วงหัวโต๊ะนะครับ ก็จะเน้นหนาพิเศษนะครับ นี่ครับ เชื่อมไว้กับคานด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยลูกค้าเทปูนลงไปประมาณเมตรกว่าๆนะครับ แล้วเราก็มี เอ่อเหล็กโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็เชื่อมยึดกับคานไว้ เพื่อเสริมความแข็งแรง เวลาดึงนะครับ โต๊ะจะได้ไม่ถอนนะครับ อันนี้ก็ทำงานร่วมกันดีกว่านะครับ หนึ่ง รับแรงด้วยตัวโต๊ะเอง สอง เสริมป้องกันความปลอดภัยนะครับ ที่คานด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแบบหล่อเสาเข็ม ไอ สิบแปด และ ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ที่ความยาว ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ วันนี้ที่เรามาส่งนี่ครับ โรงงานลูกค้าอยู่ที่อำเภอแม่สอดนะครับ จังหวัดตากนะครับ บริษัท Golden City นะครับ เป็นโรงโม่หินด้วย นะครับ ก็ขอขอบคุณณที่นี้นะครับ